สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ เกมเถื่อนระดับโลกนะคะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม goat simulator อีกแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนผมเคยลงไปแล้วนะครับที่ผมสอนปลดล็อกตัวละครแต่ว่าเสียงมันดังอ่ะเดี๋ยวผมลดเสียงก่อน มันมีน้อยคนนะครับที่จะได้ดูคลิป โอเคครับอย่างแรกผมจะสอนปลดล็อกตัวนี้ก่อนเลยนะครับอวกาศนี่ผมปลดล็อกได้มาหลายตัวแล้วปลดล็อกตัวอวกาศนี่ไง วิธีปลดล็อกตัวอวกาศครับมันค่อนข้างจะซับซ้อนครับ อย่างแรกครับ ให้คุณไปสิ่งก่อสร้างครับ สิ่งก่อสร้างครับไอ้ตรงลานก่อสร้างครับ ให้คุณเข้าไปครับ ให้คุณไปเลยนะครับอย่าสนโลก นะครับคุณก็จะเจอบันไดคุณก็ปีนเลยครับ ปีนไปเลยครับ แล้วคุณก็อ้อมมาตรงนี้ครับแล้วคุณก็จะเจอหลุมดำๆครับ พอคุณเจอหลุมดำ คุณก็ทำการแบกมันมาครับ ไม่ใช่แบกลงนะ เอ้ย ติด ไอ้บ้าเอ้ยติด เอ้า ชิบหายแล้วติดอะ แป๊บแป๊บแป๊บ เกมนี้ที่สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือมันชอบติด มานี่ลงมา ไอ้บ้าเอ้ยมันระเบิดเลย ปึ๊บ ไอ้บ้า ทั้งๆที่ผมจะสอนตัวปลดล็อกง่ายก่อนเนาะ ไป ตัวนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับใครดูไม่รู้เรื่องก็รีกลับไปดูนะครับก็คือย้อนคลิปไปดูได้ แล้วคุณวิ่งไปตรงรถไฟครับเพราะตรงรถไฟมันมีท่อมาริโออยู่ นี่ครับ นี่ครับ นี่พอคุณใส่เข้าไปเสร็จคุณก็กระโดดลงไปเลยแล้วคุณก็ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นวนสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น คุณมาถึงแล้วก็คุณก็จะเจอรู รูอันนี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์นะครับ ให้คุณเข้าตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมติดอะ แต่ว่าคุณอย่าตกตรงนี้ก็แล้วกันนะเออตกได้เหมือนกันหมดอะตกได้ ชิบหายไว้วอดแล้วครับ อ้าว ชิบหายแล้ว เออนี่มันมีบันไดขึ้นไหมอะ ผมต้องการบันได นี่ไงผมเจอแล้ว บักหำตุงเอ้ย นี่ไงนี่ไง ถ้าคุณทำยังไงก็ได้ครับให้ไปจุดสีแดงตรงนั้นครับ นี่ไงแล้วคุณก็ทำการกระเด้งไปเลยครับ กระเด้งไปครับ กระเด้งกระเด้งกระเด้ง กระเด้งอย่าให้มันหลุดออกมานะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ขึ้นไปได้นี่ไงครับ ขึ้นไปเสร็จแล้วมันจะมีลมครับตรงนี้ถ้าคุณปิวลงไปแล้วมันก็จะกลายเป็นอวกาศนี่ครับ นี่วิธีการปลดล็อกอย่างขั้นเทพ ความสามารถของตัวนี้ก็คือกด power กด power แล้วก็ เอ่อสกุลปัญญาไร้แรงโน้มถ่วงครับ ตัวต่อไปตัวที่สองครับตัวต่อไปผมจะปลดล็อก easy easy ครับคือตัว ตัวไหนดีว่า ตัวนี้ครับตัวดีเจครับ ตัวดีเจของมันปลดล็อก easy มากครับแต่ขอให้ไปอีกแมปหนึ่งครับ วันนี้ผมมาสอนปลดล็อกหลายตัวเลยครับเพราะว่า ผมรู้มาหลายตัวแล้วไป รันนาเวเลยครับรันนาเวคลิปนี้แค่คลิปนี้ยาวผมก็ขออภัยครับเพราะว่า ผมสอนมันหลายตัวครับ ผมจะสอนดีเจนะครับ พอคุณมาแมปอันนั้นครับแมปทะเลครับ แล้วคุณก็จะเจอกับเมืองนี้ครับ ให้คุณไปตึกสีฟ้าครับตึกใหญ่ๆครับตึกสีฟ้า ครับ ให้คุณไปตึกนั้นครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนหรือว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงผมผมก็ขออภัยครับ เพราะว่า เสียงโทรศัพท์ผมมันชอบเข้าลมอ่ะลมมันเข้าเสียงแล้วเสียงมันก็เข้าลม นี่ครับทำให้คุณเข้าไปครับ เข้าไปในโรงแรม พอคุณเข้าไปเสร็จคุณก็ขึ้นลิฟต์ครับ ขึ้นลิฟต์ครับ แล้วคุณก็ได้ยินเสียงเพลงครับ เออผมปิดเสียงก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผมกัน นี่เสียงเพลงอันบรรเลง คุณเจอคนใส่หมวกแมสแล้วใช่ไหมครับให้คุณทำการตบมันครับ เค โอ เออไม่ต้องตบนะ มันจะร้องเพลงตามเราครับมันจะเต้นตามเราถ้าเราเปิดเสียงเพลง ไปแล้ว ตัวต่อไปครับ ผมจะสอนปลดล็อกเอเลี่ยนครับเอเลี่ยน ไหนวะ เอเลี่ยน เอเลี่ยนนะ ตัวเอเลี่ยนอะนี่ไงครับ นี่เอเลี่ยนตัวนี้ อย่างแรกครับ อุ้ย ปักหำเอ้ย อย่างแรกครับให้คุณ หาวงล้อครับตรงนี้ครับ คุณมาตรงนี้ใช่ไหมครับ คือคุณมาตรงนี้ครับ มันจะมีผู้หญิงยืนอยู่ครับ นี่ครับ ให้คุณทำการเข้าไปครับ ตรงนี้จะเป็นขยะครับ ให้คุณทำการเข้าไปครับ คุณเข้าไปเสร็จคุณก็จะเจอคนเดินอยู่ตรงนี้ครับ แล้วคุณก็ปีนไปครับ คุณก็เจอวงสี เอ้า บ้าเอ้ย เอ้า อะไรพวกคุณมันก็เล่นปาร์ตี้อะไรกันตรงนี้ ให้คุณเอาสีขาวครับ ผมเห็นอยู่วงๆครับ โอ้ยโอ้ย ไอ้บ้า เออพอคุณเอาสีขาวมาได้ครับ คุณก็ตามผมมาเลยครับ ครับ ตามผมมาเลยครับ ผมแนะนำครับ ให้คุณดูสองโทรศัพท์เลยครับ แล้วก็คุณดูทีวีครับ แล้วก็ดูตามผมครับ ถ้าคุณเอาไปจำเนี่ย มันค่อนข้างจะจำยากครับ แป๊บนึงครับ เมื่อกี้นี้ผมไป ปัสสาวะมาครับ เพราะว่าผมปวดปัสสาวะ โอเค อย่างแรก ให้คุณมาลงรถครับ ลงรถครับ เป็นโรงก่อสร้างรถ ไม่ใช่ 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 นี่ครับ ให้คุณมาตรงนี้ครับ แล้วคุณต้องทำการใส่เข้าไปเลย เมื่อคุณใส่เข้าไปเสร็จครับ ไอ้ตรงนี้อ่ะ มันค่อนข้างที่จะจำยากครับ คุณสังเกตดีๆครับ พวกคุณเห็นสะพานตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย เห็นสะพานตรงนี้ครับ ให้คุณจำเอาไว้ครับ จำ พอคุณจำเสร็จคุณก็ตามผมมาเลยครับ เพราะว่าอยู่แถวๆนี้ ตามผมมาครับ เพราะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ให้คุณตรงไปเลยครับ แล้วคุณก็จะเจอกับ บ่อน้ำใหญ่ๆครับ เป็นสระน้ำหรือเปล่า นี่ครับ มันจะมีรถสีฟ้าๆครับ ให้คุณโดดลงไปตรงนี้ครับ แล้วคุณก็จะเจอ ยู เอฟ โอ ป่ะ เออ ยู เอฟ โอ มันไม่ใช่สระน้ำเนี่ย มันคือ ยู เอฟ โอ ครับเนี่ย แล้วนี่ก็คือเอเลี่ยนตกลงมาครับ จาก โลกครับ เอเลี่ยนมันตกมาจากดาวเนปจูน ดาวปลาดุก ไม่เอเลี่ยน เอเลี่ยนมันขี้เซาครับ เอเลี่ยนมันค่อนข้างที่จะดึงยากนะคะ ให้คุณพยายามทำยังไงก็ได้ครับ ให้ให้มันมา ถ้าคุณทำยังไงก็ได้นะครับ จะขอให้มันมาก็พอ โอเค ให้มันมานะครับ ถ้ามันไม่มาก็ไม่ได้นะครับ มันมีไฟ ผมแนะนำไม่ใช้ตัวคนกวินนะครับคนกวินวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วกว่ารถอีก แล้วคุณมาลงรถเหมือนเดิมครับ พอคุณมาลงรถเสร็จครับ อันนี้ครับมันค่อนข้างที่จะ ถ้าใครปลดล็อกเองเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสน ไปครับทำการเข้าไปนะครับเอาเอเลี่ยนเข้ามาด้วยดิ ใช่พอคุณมาแล้วคุณก็เจอกับ วงเลเซอร์อะไรบางอย่างพอคุณเข้าไปคุณก็จะกลายเป็นเอเลี่ยนสุดหลอนนะครับ ตัวต่อไปครับก็คือตัว ทอร์นาโดนะครับทอร์นาโดก็ค่อนข้างที่จะปลดล็อกยากเหมือนกันนะครับ ทอร์นาโดเหรอ ทอร์นาโดจะเป็นตัวนี้ครับนี่ วิธีปลดล็อกทอร์นาโดเหรอ วิธีปลดล็อกทอร์นาโด วิธีปลดล็อกทอร์นาโดก็อยู่แบบนี้อะครับ ให้คุณทำการเข้าไปเสาสีขาวครับ มันจะมีใบพัดสีขาวอยู่ตรงนั้นครับไอจุดเริ่มต้นเลยครับ มันจะอยู่ป่าลึกครับนี่ครับมันจะเป็นใบพัดสีขาวๆอย่างนี้ครับสองอันครับ ให้คุณทำการเข้าไปเลยครับ มันจะมีบันไดให้ปีนครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับไปอันที่สองครับ ผมไม่รู้มันมันมีเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมแนะนำอันที่สองครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคครับให้คุณขึ้นไป ก็ขึ้นยากว่ะ แล้วคุณก็จะเจอแท่นทอร์นาโดนะครับมันเป็น มันเป็นขวดทอร์นาโดแล้วสักอย่างอ่ะ ให้คุณทำการ โอ้ย บักห่ำเอ้ยผมขอใช้ตัวนี่นะครับขออนุญาตครับ เพราะว่ามันขึ้นยาก เรียบ เรียบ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  ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยขึ้นยากอ่ะ อะ อะไรอะ มันคืออะไรอะ อันแรกมันไม่มี โอ้ย โอ้ยมันดื้อรั้นจริงๆ ดังนั้นผมต้องเทพยายามแล้วแหละครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปตอนเอาเสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับผมเอามาได้แล้วครับ พอคุณออกมาจากเสาแล้วใช่ไหมครับ คุณก็มองมาทางนี้ครับ เนี่ยผมออกมาแล้วครับ ให้คุณเข้ามาทางลัดครับ ทางไหนก็ได้ครับที่สามารถไปสระน้ำใหญ่ได้ ผมแนะนำมาทางนี้ครับ นี่ครับ คุณจะเจอสระน้ำใหญ่ๆครับสีฟ้าๆให้คุณทำการขึ้นไปข้างบนเลยครับ เพราะข้างบนมันมี ที่แท่งบูชาอยู่ นี่ครับ จะเจอผู้ชายกับผู้หญิงกำลังจะจีบกัน ให้คุณทำการเข้าทางนี้ไปครับ คุณก็จะเจอไฟครับ แล้วคุณก็ นี่จะเจอศพเสื้อผ้าเต็มเลย แล้วคุณวางเข้าไปครับ แค่นี้ครับ คุณก็กลายเป็นทอร์นาโดในที่สุด ความสามารถตัวนี้คือมีทอร์นาโดรอบตัวครับ นี่สามารถ พัดคนปลิวได้เลย นี่ครับ นี่ปัดคนปลิว โอ้ยทำอะไรเมียฉันวะ แกเพิ่งจีบกันไม่ใช่เหรอ ปัดสะบัดไปสะบัดมา ทอร์นาโดตัวนี้แรงมากครับ สะบัดคนปลิวไปนอกอวกาศเลยก็ได้ ตัวต่อไปเหรอ ตัวต่อไป ผมเอาขอปลดล็อกง่ายๆ ตัวนี้ครับ ปลดล็อกตัวนี้เหรอ มันต้องไปแมปโรงเรียนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อน โอเคครับ ในที่สุดผมก็มาถึงแมปโรงเรียนแล้วนะครับ โอเคครับ อย่างแรกครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะปลดล็อกง่ายครับคุณเข้าไปในโรงเรียนครับ แล้วคุณเข้าไปในสกูลนะครับ คุณคุณคุณต้องทำลายป้ายทั้งหมดครับ เหลืออันสุดท้ายครับ ปื้อแค่นี้ครับ คุณก็ได้ตัวนี้มา easy ไปครับ ตัวต่อไปเหรอ วิธีตัวปลดล็อกตัวต่อไปที่ผมจะปลดล็อกก็คือตัวนี้นะครับ มันง่ายเหมือนกันครับ แต่ มันต้องใช้ตัวยีราฟนะครับ ตัวยีราฟ นี่ครับ ผมแนะนำไม่ใช่ตัวยีราฟมากที่สุดครับ โอเคครับ พอคุณไปแล้วใช่ไหมครับ คุณก็จะเจอกับ สามคนเชียร์ครับ ให้คุณทำการเลียมันครับ เลียมันครับ เลียให้ได้นะครับ ถ้าเลียไม่ได้มันมันก็ไม่ได้นะครับ ทำการกระโดดเข้านี่เลยครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ ความสามารถของมันก็คือ ปล่อยพลังได้ครับ มาปล่อยใส่คุณครับ คุณก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ครับคอยดูนะ ปล่อยใส่อีแกนี่ นี่ครับ อีแกนี่จะเป็นนักเชียร์ลีดเดอร์ เฮ้ย จะไปไหนครับอีแก นี่ครับ เป็นเชียร์ลีดเดอร์เลย ตัวต่อไปเหรอนี่ <laughs> เป็นเชียร์ลีดเดอร์เลยอะ ตัวต่อไปก็คือ ตัวที่ไหลลื่นได้ เอ้ยผมขอเอาตัวแฮร์รี่พอตเตอร์ก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะตัวแฮร์รี่พอตเตอร์มันปลดล็อกง่าย ไปแล้วครับ ตัวแฮร์รี่พอตเตอร์มันจะอยู่หลังโรงเรียนครับ มันจะมีคนเล่นมนต์ครับ มันจะมีคนเล่นมนต์ เมื่อคุณไปเสร็จครับ คุณก็จะเจอผู้หญิงคุยโทรศัพท์ครับ ให้คุณไปหลังโรงเรียนครับ คุณก็จะเจอคนวิ่งครับ นี่ครับ คนสองคนกำลังเล่นมนต์ ก็ทำการ ตบสองคนนี้ครับ แค่นี้ครับ คุณก็ได้เป็น พ่อมด เพราะความสามารถของตัวนี้คืออะไรครับ สามารถใส่เสพคนให้กลายเป็นแกะแล้วก็ปลาทูดิบได้ นี่กลายเป็นแกะเพศเมีย เพศเมียหรือเปล่า เราสามารถ ทำอะไรก็ได้กับมนุษย์ แล้วมนุษย์ก็จะกลายเป็นปลาชอง เอากลายเป็นแกะเพศผู้เหรอ อ้าปลาทูดิบ เอาตัวต่อไปครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างปลดล็อก ยากอยู่นะครับ ก็คือ หินน้อยมรณะนะครับ วิธีปลดล็อกหินน้อยมรณะผมก็ใช้ตัวนี้ครับ วิธีปลดล็อกหินน้อยมรณะนะครับ ผมแนะนำให้คุณขึ้นไปครับ ให้คุณไป ครับ แล้วคุณก็สั่นกระดิ่งยังไงก็ได้ครับ ผมแนะนำให้ใช้ ผมแนะนำให้ใช้ตัวอวกาศนะครับ โอเคครับ ให้คุณไปที่กระดิ่งระฆังครับ ข้างบน ให้คุณทำการขึ้นไปครับ แล้วก็ เนี่ยให้คุณกดไอ้ตรงที่มันเป็นรูปขาวแล้วก็ดังที่มันเป็นรูปชนน่ะ นั่นแหละ ให้คุณกระโดดขึ้นไปครับ แล้วคุณก็กดชนครับ ให้คุณกดกระแทกครับ แล้วมันก็จะมีคำว่า ดิ้งดองครับ นี่ไงครับ แล้วมันก็จะมีบอส รถของเบนเทนนะครับ ของปู่ใครก็ไม่รู้ครับ อยู่ในเรื่องเบนเทนนะครับ แล้วมันก็จะมีหินก้อนยักษ์มา ไม่รู้ปู่แกมาได้ไงนะครับ ไม่รู้ตกยุคมิติมาหรือเปล่า เอ้ย เอ้ย ไอ้บ้า เอาคุณไปที่โรงรถครับ มันจะมีรถของปู่รออยู่ ให้คุณทำการเข้าไปในรถครับ ในที่สุดคุณก็ได้ตัวหินมาครับ ตัวนี้ไม่ได้ปลดล็อกยากอะไรหรอกครับ มันแค่แบบ โอ้ย easy easy ครับ ตัวต่อไปนี้ค่อนข้างจะปลดล็อกยากครับ ผมจะเอาตัวที่หลังครับ ตัวต่อไปก็น่าจะตัวนี้ครับ นี่ ตรงตัวนี้ครับ ไปด่านหลักเลยครับ ไปด่านด่านเก่าเลยครับ ด่านที่คุณเริ่มเกมมาครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปลดล็อก easy easy มากครับ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอกครับ ให้คุณไปอีกแมปครับ สตาร์ท นี่ครับพอคุณมาตรงนี้ครับ ให้คุณเข้าไปในรังบ้านตัวเองครับ ง่ายครับ ให้คุณเข้าไปในรังบ้านตัวเองครับ นี่มันจะมีบันไดอยู่ เอ๊ะ ไอตรงนี้ไม่ใช่ครับรูนี้ไม่ใช่ครับไอตรงที่เพื่อนอยู่ไม่ใช่ครับ ตอนนี้คุณเริ่มเกมมา คุณหลายคนน่าจะเคยปืนตรงนี้เล่นครับว่าคุณอยากรู้มันมีอะไรครับ แต่คุณพอคุณเห็นดำๆตรงเนี้ยคุณคิดว่าเออมันแค่เป็นแบบไม่มีอะไรมันแค่เป็นแบบ เขาทำโล่งๆครับ ไม่ใช่ครับคุณเข้าไปครับ คุณก็ได้จะเจอปราสาทครับนี่แหละครับ แล้วก็จะมันจะก้มเคารพคุณเลยครับเพราะคุณมาแล้วคุณก็ทำการนั่งบัลลังก์ครับ นี่ครับ นั่งบัลลังก์ โอ้โหฉันคือพระเจ้า คุณก็จะได้ตัวนี้มาครับความสามารถของตัวนี้ก็คือกด power รัวๆครับสิ่งเหลืองครับกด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  แล้วแกะมันก็จะตกลงมาครับมันเป็นแกะที่ตายแล้วนะครับ โอเคครับไม่มีอะไรมาก ตัวต่อไปมันค่อนข้างที่ปลดล็อกยากที่ผมจะไม่ค่อยบอกสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ โอเคครับต่อไปผมจะก็จะสอนปลดล็อกตัวนี้นะครับตัวเอลเซนเอเซนเนี่ยเอลซ่า วิธีปลดล็อกตัวเอลซ่าเนี่ย มันง่ายมากครับ เอลซ่าครับคุณไม่อยากได้คุณก็ข้ามคลิปไปเลยนะครับเพราะ ผมสอนคนที่อยากได้ตัวละครบางตัวเยอะๆเท่านั้นนะครับ เพราะตัวเอลซ่าเนี่ยมันค่อนข้างที่แบบ อ่าหลายคนจะไม่อยากได้ก็แล้วกันนะครับ โอเค หลายคนมักจะไม่อยากได้ครับ ถ้าคุณไปด่าโรงเรียนครับ นี่ครับ นี่ครับให้คุณเข้าไปในโรงเรียนเลยครับ พอคุณเข้าไปโรงเรียนโรงเรียนเสร็จครับคุณก็เจองานปาร์ตี้ครับ นี่ครับ เนี่ยมันกำลังเต้นระบำกันอยู่ผมเปิดเพลงให้ฟัง เพลงไม่รู้ผมว่าเพลงไม่รู้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับผมว่าไม่มีลิขสิทธิ์ครับน่าจะเป็นเพลงที่เขาทำมา ความสามารถของตัวนี้ก็คือทำให้คนนะครับกลายเป็น กลายเป็นนางงามนะครับกลายเป็นนักนางงามในที่สุดเลยครับ ไหน เนี่ยผมลองพุ่มใส่คนนี้ครับนี่จะมีมงกุฎครับไม่มีอะไรมากครับเป็นแค่ความสามารถปยอครับ ความสามารถตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะปลดล็อก ก็คือตัวนี้ครับความสามารถของตัวนี้เอ้ยผม ผมยังไม่ spoil ครับผมยังไม่ spoil ให้คุณไป map เดิมครับ map เดิมครับ map เดิม map เดิม เนี่ย ตัวปลดล็อกตัวนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอกครับให้คุณแบบ มันแค่แบบหามนุษย์ครับ ให้ไปบูชายัน บูชันยา บูชายันแก่ครับ อย่างแรกครับให้คุณไปตรงนี้ครับ ที่มีบ้านสีชมพูเนี่ยที่มีคนประท้วงนายกกันอยู่ครับ และคุณไปครับ นี่ครับจะมีคนปาร์ตี้กันอยู่ครับ นี่ครับ มันจะมีคนสีเหลืองครับแล้วคุณทำการลากมันมาเลยครับ มันก็จะมีทางมรณะนะครับ นี่ครับ ให้คุณไปตามทางนะครับ มันจะมีที่บูชาซาตานอยู่นะครับ นี่ไงครับ อันนี้ก็มันจะใบ้คำว่าห้าห้าครับ แล้วคุณวางคนตรงนี้ครับ วางตรงไหนก็ได้ครับ ให้ครบห้าคนแค่นั้นเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ